นาน้อยฟาร์มสเตย์ เราจะมาอัปเดตกันว่าตอนนี้เราทำอะไรไปถึงไหนกันแล้วนะจ๊ะ อันนี้เป็นต้นไม้นะจ๊ะที่เราเอามาปลูกไว้เมื่อ ปีครึ่งนะประมาณปีครึ่ง เนาะก็จะเป็นต้นขี้เหล็ก อันนู้นนะต้นขี้เหล็กก็เริ่มโตแล้วนะจ๊ะ แล้วก็นี่ต้นเพกาหรือบักปริ้นไม้นั่นเอง ตรงนู้นก็จะเป็นภูเขา เห็นภูเขาไหมฮะ นะฮะ วันนี้ก็ ให้รถไถ มาปรับที่เกตที่เนาะเพื่อที่จะสร้างบ้านกัน ตอนนี้ก็ทำมาประมาณ จริงๆเริ่มทำจริงๆก็ สองปีกว่าแล้วแหละ แต่ว่าตอนนั้นคือแบบปลูกนิดปลูกอะไรนิดหน่อยยังไม่ได้แบบเป็นรูปร่างอะไรเยอะขนาดนี้นะแต่รอบนี้ก็คือ ทำอะไรเยอะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็ เปลืองตังค์เยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็มีผีเสื้อด้วยเห็นไหม ผีเสื้อ นะฮะ ข้างล่างเป็นทุ่งนานะฮะเรากำลังปรับความเข้าใจกับ เจ้าของทุ่งนาอยู่ห้ามเผา เนาะแต่ก็ต้องทำความเข้าใจเพราะพูดยากอยู่เหมือนกัน นะตอนนี้ เราทำ สระนะฮะ ทำสระ บ่อปลาแล้วก็คลองไส้ไก่ นะเดี๋ยวพาเดินไปดูบ่อปลากันตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงก็แดดร้อนๆแต่ลมเย็นนะ ในช่วงเดือนธันวาคมใกล้ปีใหม่ มะรืนก็ปีใหม่แหละนะฮะ แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันเกิดเรานะ ทุกคนอย่าลืมอวยพรให้เราหน่อย เดี๋ยวให้ดูวิวนะจ๊ะ ใช่นี่เป็นบ่อบ่อปลาของเรานะ ขนาดลึกลึกประมาณ สามเมตร กว้าง กว้างสี่เมตรยาวสิบเมตรนะคะ ก็จะสังเกตว่ามันเป็น บ่อบ่อน้ำ ที่มันมีน้ำซ้ำอยู่แล้วเนาะมันก็จะมีน้ำตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็น คลองไส้ไก่ จริงๆตรงนี้เราอยากปรับเพิ่มแต่ว่าตอนที่รถไถมาเนี่ย เราไม่ได้ปรับเพราะว่ารถไถเข้าไม่ได้มันเละ ก็เลยได้เป็นแค่นี้ไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวถึงฤดูน้ำอ่ะน้ำมันมันจะเต็มคลองตรงนี้เลย ที่ครั้งที่แล้วที่บอกว่าตรงเนี้ยมัน มันมีต้นกล้วยเยอะๆอ่ะ แต่ตอนนี้คือเอาต้นกล้วยออกไปเกือบหมดแล้วก็คือใกล้หมดเลยแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นมะพร้าวแล้วก็ตรงนี้ที่บอกว่าจะขุดลอกคลองอะค่ะ ก็ขุดแล้ว ขุดแล้วเนาะทำบ่อปลาแล้วเนาะ ก็มีต้นไม้แล้วเนาะ คือ ดูดีอะดูดีเหลือแต่เงินเอามาทำที่อยู่อาศัยเฉยๆแล้วก็เรื่องน้ำไฟเนี่ยก็กำลังดำเนินการอยู่นะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าเอาไฟเข้ายังไง น้ำทำยังไงสาธารณูปโภคทำยังไงฮะหาเงินไม่ทันฮะ คนเดียว คนเดียว support ฮะทุกอย่างเลย ก็นี่ก็เป็นต้นมะม่วงนะตาหานำมาปลูกนะจ๊ะมะม่วงริมคลองไส้ไก่เลย มีมะพร้าวนะจ๊ะ มีมะพร้าวเนาะแล้วก็ในน้ำเนี่ยน่าจะมีปลาแหละ มีปลานะ มีปลาทุกคน มีปลา อันนี้เถียงนา เถียงนาเถียงนาน้อยกำมะหือเนี่ยปลานะจ๊ะ ตรงนี้ก็เป็น เอ่อทางเข้า ตรงนู้นเห็นป่าตรงนู้นไหมคะ เป็นป่ายางเดี๋ยวเดินไปดูกัน รีวิวกันสักหน่อยนึง ไม่ได้พาเขาไปดูสวนยางสักทีเลย ก็ให้ดูบรรยากาศนะจ๊ะ ไฮนาน้อยฟาร์มสเตย์ของเราเราก็ชอบแบบ ไม่ต้องอยู่กับคนเยอะๆเราชอบอะไรที่อยู่กับตัวเองอยู่กับธรรมชาติเนาะเนี่ย อันนี้ผักกันจองเนี่ยนี่ผักกันจอง อันนี้ก็เป็นของไส้ไก่ที่ขุดลอกเพิ่มนะ เห็นไหมตรงนี้นะแล้วก็จะมีหมา หมาสองตัวชื่อว่าสมโชคกับชาบูเนี่ยได้ยินเสียงมันแล้ว นี่ก็เป็นทุ่งนาหมดเลยนะ ทางเข้านะคะ ทางเข้าก็โอเคนะสำหรับเรา ตรงนู้นก็เป็นตรงที่รถไถกำลังเกตที่นะ ให้ดูกัน นี่เรากำลังเดินขึ้นไปตรงสวนยาง ยางก็เป็นน้องชายกรีดอยู่นะ รายได้ก็ปานกลางนะ ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้ได้น้อย แต่ว่ามันเหนื่อยเนาะต้องต้องกรีดตอนกลางคืน ถ้าเป็นช่วงสมัยรัฐบาลที่ยางมันแพงอะ เกษตรกรก็จะลืมตาอ้าปากได้เนาะ แต่ตอนนี้ยางถูกมากเลยฮะ นี่เราเดินมานะเนี่ย แล้วเราก็ปล่อยย่าไว้คนเดียว <laughs> วันนี้ย่าอายุเก้าสิบกว่าแล้วนะ แต่แกอยากมาดูสวนแกน่ะนะ ก็เลยพาแกนั่งรถเก๋งมาเนาะ ข้างบนก็จะมีเถียงนาอีกหลังนึง เป็นเถียงนาที่ยังไม่เสร็จนะจ๊ะ เห็นไหมเห็นรถไถไหมคะเออรถไถจ้า เดินจ้า เดินจ้า ตืดตืดตืด ไปนะจ๊ะ วัด นี่เพื่อนไม่ทำนาบ้างนะ ไม่รู้เหมือนกัน อ่าเห็นไหมเห็นปลายางนี่ ปลายาง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด สวนยางปลาหารกับยายโพดจ้า แล้วก็มีต้นสักจ้า สวนยางจ้า นะจ๊ะ ชอบสมโชค โชคโบ โชค มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วเห็นไหม เห็นไหมมันมาแล้วทุกคน มาแล้ว ดีใจไหม อันน่ ไอ้ยะ พ่อล่ะพ่ออยู่ไหน ไปเดินเดินไปเดิน ไปเดินไปเดิน อ่าเดินพอแล้ว ไปยังยัง ยังยังยัง ไปยังพอแล้ว เบอร์สอง ไปยัง ไว้ มายังมา พ่อไปไหนพ่อนะพ่อไปไหน พ่อไปไหน อ้าวเขาผู้ใดล่ะ ผู้ใดมา ผู้ใดมา อย่าไปอย่าไป อย่าไปนะขึ้นมา ขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย ลมเย็นมากเลยทุกคน เรากำลังเดินเที่ยวสวน อีมีสมโชคกับชาบูมาเที่ยวกับเขาด้วยนะ ไปไหนอะ ไปเร็วไปไหนอิงเร็วเข้ามาเร็ว มาเดินชมสวน ลมเย็นๆ